ติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
私、
ฮ่าสวัสดีครับหมี
お姉ちゃんがいるんだ。
Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Dragon raja rerise นะครับผม
もう何年も会ってないし、
วันนี้ขออนุญาตมาบอกครับว่าตัวใหม่กำลังจะเข้าแล้วนะครับหมียังไม่หายไปไหนนะ
元気なのかもわからない。
พอดีช่วงนี้ iPhone หมีที่ใช้อยู่ iPhone Max อ่ะ เออ มัน สิบเอ็ด Max อ่ะ มัน แปด ปีแล้วครับ บางทีเพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงแทรกอะไรแบบนี้ใช่ไหมมันบอร์ดมันพัง หมีไปแก้หลายทีไม่ได้ด้วยครับ แล้วก็ช่วงนี้มีติดงานไอ้นี่ด้วยไคจูก็เลยลงยาวเลย เพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วแหละเนาะ เออ ก็ขออนุญาตมาเล่นต่อเนี่ยแหละครับ ตอนแรกว่าจะลืม ไอ ดี แล้วนะ โชคดียังจำ ไอ ดี ได้ ไม่งั้นเรียบร้อยเลยครับ เจ๊ง อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นให้ดูครับ สองตัวละครที่จะมาใหม่ก็คือ ราชาบอลและไฟก็คือใครครับ ก็คือคอนสแตนตินนะครับ แล้วก็นอร์ตันนั่นเองนะครับ เอ เขาเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าวะ <chuckles> หมีก็ไม่รู้ไม่เคยอ่านเนื้อเรื่องนะ ใครรู้ก็บอกมามาบอกกันได้นะครับ คือตอนนี้อนิเมะมันยังไม่ถึงไง อ่า คอนสแตนตินกับนอร์ตัน อ่าเดี๋ยวมีเขา tier เซฟนอกไม่ดูอยู่ อ่า ตำแหน่งสูงสุดข้างบนเลยครับ ก็เรียกได้ว่า ถ้าเกิดจะ คือมันเล่นคู่กันครับ แต่ว่าถ้าเกิดถามผมบอกว่าตัวไหนที่คนยังนิยมเล่นอยู่ก็คือนอร์ตันครับ เพราะว่าเป็นแทงค์ที่แบบหนามากต้นๆเลยนะ คืออย่างนี้เดี๋ยวหมีบอกก่อน เซฟนอกที่หมีเห็นคนเขาเล่นเยอะๆจริงๆอ่ะจะมีไมค์ลองมาก็นอร์ตันเนี่ยแหละ สี่กับสามเนี่ยแหละครับ ซับเราใช้เป็นน้องแว่นก็ได้ครับตัวฟรี ถ้าเกิดเป็นสายฟรีอย่างเงี้ยเราปั้นได้ห้าดาวลุงแล้วใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิด เอ่อเป็นบางตัวอย่างเงี้ยเราไปปั้นตู้ limited ทุกตัวก็คงไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ แต่แต่อันนี้หมีไม่แน่ใจนะว่าเอ่อเซฟไทยโกบอลที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยเขาจะเอาเป็น limited หรือเปล่านะหรือจะเป็นตัวธรรมดาอันนี้หมีไม่รู้นะแล้วอันนี้แล้วแต่เขานะแค่มาบอกเฉยๆอ่ะประมาณนี้แหละครับ
冷たい情熱的。
เดี๋ยวควรเก็บไหมควรเปิดไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันแต่ว่าตู้ limit ถ้าถ้าเกิดเป็นตัว limited มันก็ไม่เติมมันก็ได้แค่สามดาวอยู่ดีอ่ะเอออ๋อตั๋ว limited เราสามารถดองได้นะอย่างเช่นเพื่อนๆซื้อตั๋วทิ้งไว้เหมือนเอเลียซื้อตั๋วทิ้งไว้แล้วก็ดองมาข้ามๆตู้ไปเลยยาวๆได้เลยครับ ถ้าเกิดตัวที่หมีจะเล่นหมีว่าหมีจะเล่นไมค์คิดว่านะคิดว่าน่าจะเล่นไมค์นะครับ น่าจะหลังจากนี้แหละ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ หรืออาจจะข้ามเบ้าก็ไม่รู้นะครับเซฟโกบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
私、お姉ちゃんがいるんだけど、もう何年も会ってないし、元気なのかもわからない。
เอ่อต่อไปคือสรุปทุกกิจกรรมตอนนี้ที่มีนะครับ
お姉ちゃん、
แล้วก็เป็นในส่วนขออนุญาตพูดถึงตัวปราบซีซ่าตัวหนึ่งเป็นตัวแทงนะเออหมีหมีลองไปดู
すごく綺麗な人だ。私より
เอ่อมีคนเล่นอยู่อะเห็นเห็นเขาว่า ตัวที่ปราบซีซ่าที่เป็นแทงอีกตัวหนึ่งก็คือใครครับ นั่นคือ <laughs> ไม่ได้เล่นนานลืม นี่หมีไม่ได้เล่นมาเกือบสองวันเลยมั้งเนี่ย ติดปัญหาหลายอย่างครับ นี่พี่แพทซี่นั่นเองนะครับ ตอนแรกหมีก็คิดว่าเฮ้ยมันไม่ มันจะทำอะไรซีซ่าได้ อ๋อ มันทำได้จริงๆนะ คือตัวแพทซี่เนี่ยมันมี skill หลบครับ มัน แล้วมันหลบอ่ะ ถ้าไม่ตายได้ด้วย อ่ะเดี๋ยวหมีเปิดคลิปให้ดูครับ มีคนลงอยู่ในบอร์ด อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน เนี่ยเพื่อนๆสังเกตว่ามันหลบซีซ่าแบบเป็นปิงเลยอ่ะ เออ ก็เรียกว่าเผื่อใครอยากจะ เออสู้กับทีมซีซ่าอย่างมีประสิทธิภาพก็สามารถปั้นพี่แพทซี่ได้นะครับ พี่แพทซี่เขา combo กับใคร ก็ combo กับไอเนี่ยซีซ่าอยู่ดีแหละ ตระกูลนอร์ตันเหมือนกันเหรอ อ๋อ เอ้ยไม่ใช่ตระกูลอะไรเนี่ย คาตูโซ ก็ประมาณนี้นะครับ เผื่อใครอยากจะสู้กับทีมซีซ่าได้ง่ายขึ้นก็ลองปั้นพี่แพทซี่ดูก็ได้นะครับ ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสรุปทุกกิจกรรมนะครับ ยังเล่นอยู่นะ ยังเล่นอยู่นะครับ จนกว่าคนจะดูน้อยจนแบบแย่แล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็งานจบแล้วก็คงจะจบกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ นี่เขามีบอกอยู่วันที่มานะครับ นี่ เก้าแปด นะ อ่า ต่อไปนะครับก็คือกิจกรรมมาใหม่แผนกินแลนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยให้เราใส่ธาตุให้ตรงครับ แต่ว่าพยายามไปอัพดาวตัวละคร ตอนแรกหมีก็หนึ่งดาวเนี่ย ตัว เอส อาร์ ที่เราไม่ใช้อย่างเงี้ย เพื่อไปอัพดาวให้ครบเลยครับ มันจะบวกธาตุเยอะ พยายามเอาตัวดาวเยอะๆมาใส่ครับในแต่ละธาตุเห็นว่านี่ อย่างเช่นธาตุลมก็ตาลุง จอมุงการ ธาตุไฟก็ชูอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยธาตุน้ำใส่ให้ครบครับ แล้วก็เวลาเล่นกิจกรรมไปมันจะให้คู่มือปฏิบัติการก็พยายามเปิดเยอะๆครับ ยิ่งเปิดเยอะก็ยิ่งบวกเยอะ แล้วเสร็จแล้วเพื่อนๆกดคำว่ารับข้างล่างด้วยเห็นไหมมันจะได้แสงนะครับ นี่เห็นไหมทุกครั้งเราสำรวจในแผนที่กินแลนด์เราก็จะได้ปลดรางวัล quest ตรงนี้เราก็จะเอาหินตรงนี้ไปเปิดของนะครับ ก็ก็ไล่ทำให้หมดเลย หลักๆก็มีอยู่แค่นี้ครับ ถ้าเกิดสมมติเราได้เจ้าแต้มนี้มาลมหายใจแห่งมังกร ก็ให้เรามาเปิดตรงนี้ก็จะได้ของรางวัลต่างๆมากมายนะครับ ดีสุดก็น่าจะเป็นเจ้าหินปลุกพลังหมียังใช้ไม่เคยพอเลย อ่ะคุ้มไหม อ่ะเดี๋ยวหมีลองให้ดูเลยมา เพชรก็มีน้อยอยู่แล้วนะครับ อยากซ่าอยากลองให้เพื่อนๆต้องลองดูนะครับ ไปครับ เออ หมุนไป ถึงจังหวะแล้ว อ่ะ ไอ้ตะกี้มันซื้อไปนี่มันเป็น อ๋อ มันเป็นแต้มตรงนี้นี่หว่า ปลดเยอะมันก็ยิ่งได้เยอะครับ ก็คุ้มอ่ะ เออ เป็นหมีหมีก็ปลดครับ ปลดไปเลยก็ได้ครับ อ่ะ ถึงจะเป็นตัวธรรมดาแต่ก็บวกเยอะนะครับ อ้าว พี่แพสซี่ ถ้ามันขึ้น ถ้ามันขึ้น เอ แปลว่ามีตัวที่ใส่แล้วได้เยอะกว่านะ บวกแปดนั่นเองนะครับ อ่ะ ใส่เพิ่มไป เอ๊ะ ตัวไหนยังไม่ใส่อีก อ้าว มีตัวที่ดีกว่าเหรอ อ้าว อ้าว ตัวไหนที่หมียังไม่ใส่วะ โอ้ ตามนี้แหละครับ เพื่อนๆสามารถดูคะแนนได้ตรงซ้ายล่างเพื่อเห็นว่าอัตราได้รับเบาะแสมา อันนี้ สิบ นาทีต่อ ห้าร้อยแปดสิบสี่ ขึ้นเยอะ ขึ้นเยอะเลยนะครับ เนี่ยเราก็ต้องพยายามลงใส่ให้ครบให้หมดเห็นไหมครับ เราก็จะได้แต้มมาเปิดฟรีๆเลยก็ประมาณนี้แหละครับ อ่าจบไปส่วนกิจกรรมหนึ่งนะครับ ดาวนำโชค อะคาเดมี่ อันนี้กดเปิดเยอะๆเลยครับ ยิ่งเปิดเยอะก็ยิ่งได้เยอะครับ นี่กดเปิดให้หมดเลยครับ ทุกอย่างปลดให้หมดเลย มีแต่ได้กับได้ครับ ก็คือเป็นกิจกรรมบิงโกนั่นเอง ถ้าเราลงตองไหนบ้างเราก็จะได้ตั๋วต่างๆนะครับ ก็พยายามลงให้ครบให้หมดแค่นั้นเองครับ อันนี้กิจกรรมปืนก็ เออหมีว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลย แต่แล้วแต่คนเนาะ ก็ลองเปิดดูแล้วกันครับ หมีว่าเฉยๆอะ ไม่รู้นะ อัน อัน อันนี้แล้วแต่คนอะ บางคนก็เติม แต่หมีว่ากิจกรรมเกมนี้มันเยอะมาก ถ้าเพื่อนๆจะเติมทุกกิจกรรมไม่ไหววะ <laughs> เล่นฟรีก็ได้ของนะ ไม่จำเป็นต้องไปแบบอัดทุกอันก็ได้แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่มนำหมีเข้าใจแหละ อ่า ต่อไปเป็นกิจกรรมบทกวีจันทรานะครับ อันนี้ก็สามารถเดินยาวๆได้เลยครับ ก็จะได้ของรางวัลมากมายต่างๆ ก็อย่าลืมแลกด้วยนะครับ อืม โอ้โห สามสิบเลยเหรอ สิบแปด เหลือตั้งสองวัน โอ้ สบายครับ เก็บแต้มรอได้เลยครับ อ่า แล้วก็ขออนุญาตฝากกิจกรรมโปรคัดสรรคูณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สามพันเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ถามว่าคุ้มไหม คุ้ม คุ้มทุกอันเลยครับ เพราะราคาถูกมากเลยนะ ถ้าเกิดเทียบเทียบกับที่เพื่อนๆไปเติมเองอย่างเงี้ย หกสิบบาทไม่ได้แล้ว สิบตัวอย่างเงี้ย เห็นไหม ก็เผื่อใครแบบอยากจะพลังพุ่งก็สามารถจัดได้นะครับ อะไรคุ้มสุดหรอ น่าจะเป็นแกนเทพเลเวลห้าเนี่ย อันนี้หายากครับ มันจริงๆมันก็คุ้มทุกอันนะ มันอยู่ที่ว่าเราขาดอะไรนะ ไอหินปลุกพลังนี่หมีก็คุ้มนะ ถ้าเป็นหมีอ่ะ คือหมีใช้ไม่พอเลยครับ ตัวนี้คือตัวเศษครบเยอะมาก แต่ตัวหินไม่พอครับ ไอแต้ม สี่พัน นี้ก็ถามว่าคุ้มไหม ก็ถ้าเกิดไปเปิดแล้วได้การ์ดทองก็คุ้ม ถ้าเกิดตรงสาย แต่ถ้าเปิดแล้วไม่ได้เลยเลยก็ไม่คุ้มเห็นนะ มันก็บอกยากนะครับ แน่ๆไอโลหะแอนลอยเนี่ยใช้เยอะมากไอเนี่ย แล้วก็อันเนี้ยครับใช้เยอะ ก็ประมาณนี้แหละครับ จัดไปเลยครับ สามพันเปอร์เซ็นต์ นี่คุ้มมากมายครับ คุ้มแบบตีลังกากระโดดเลยแหละประมาณนี้นะครับ
幼少期故郷の料理を。
มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้ว แค่นี้ครับ จบเรียบร้อยสำหรับเกมนี้ เอาเผื่อใคร เออ โค้ดอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ เผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้สำหรับ Dragon raja อันนี้ทีมหมีนะ เดี๋ยวหมีทำดงทำดาวอะไรเสร็จแล้ว เดี๋ยวหมีอาจจะมารีวิวให้ดูนะครับ ก็น่าจะเอาน้องเลกับไอเนี่ยแหละ เพราะว่าเดี๋ยว อันนี้ อันนี้ อันนี้คือทีมไฟของหมีนะ ที่หมีคิดไว้ก็คือเดี๋ยวพอเลมันขึ้น ยู อาร์ เสร็จหมีจะเอาเลไปแทนตาลุงตัวนี้ครับ เพราะว่าตาลุงตัวเนี้ยเวลาใช้ท่าไม่ตายเนี่ย ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ย ถ้าเกิดหกดาวอะนะ เนี่ย ถ้าเกิดหกดาวขึ้นไปเห็นป่ะ ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมันเหลือน้อยเห็นป่ะ มันจะบวกเปอร์เซ็นต์ติดครับ ก็คือถ้าหายไปสักสองสามตัวมันก็ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วอะ เวลา skill ไปผนึก หมีเลยคิดว่าจะ จะเอาตาลุงเนี่ยไปลงเป็นคน เป็นคนสุดท้ายเลย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะปั้นเลแบบ เอาให้ max เลย แล้วก็จะได้มากอบชู จะได้ยิงหมู่แรงๆ แต่ก็ไม่เท่าชูหรอก แต่มันก็ช่วยได้ครับ แล้วเสร็จแล้วพอตายกันหมดเสร็จแล้วเนี่ย เอ่อ ตัวคาวบอยมันก็ลงตัวคนสุดท้าย ฝั่งตรงข้ามมันก็จะเหลือน้อยแล้วไง ถูกปะ เหลือตัวสองตัวก็ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเกิดเราผนึกฝั่งตรงข้ามได้โอกาสชนะก็สูงมากครับ แค่นี้จบแล้ว อันนี้คือทีมที่หมีจะเล่นนะ แต่ถ้าเกิดบางคนอยากจะปั้นแท้งที่หมีบอกก็ได้ครับ เนี่ยบางคนก็จะเอาฟิงเกอร์กับนอร์มามาสู้กันก็ได้นะ เอามาสู้กับทีมซีซ่าก็ ก็โอกาสก็ชนะเยอะกว่า ถ้าเกิดหมีจะเปลี่ยนใช่ไหม โอ้โห จริงๆมันก็ดีนะ เอาไปสะท้อนซีซ่าตายเองอะ่ะ เออ เนี่ย เอาฟิงเกอร์ไปก็ได้นะครับ ให้มันสะท้อนตายเองก็ได้ นอร์มาก็ไปแทนตัวฮิว เออ นี่ก็โอเคอยู่นะ เออ ทีมนี้ก็เข้าท่าอยู่เหมือนกันครับ เออ ก็ใช้ได้อยู่ เอามาช่วยกันฮิว โอ้ เอาเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวมีไปสรุปอีกทีแล้วกันสำหรับทีมไฟกับทีมพิษนะ แต่อันนี้คือคิดๆอยู่ แต่ว่าเลเอา เอา เอาเลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้า ยู อาร์ ขึ้นไปอ่ะ ห้าดาวเลมันก๊อปแล้วยิงแรงนะครับ แต่รู้สึกจะไม่ติดสถานะเหมือนเดิมมั้ง เนี่ย buff บวก damage เนี่ย ถ้า ยู อาร์ ขึ้นไปอ่ะ อ่ะ โอเคนะครับ เผื่อใครอยากให้ทำไกด์เดี๋ยวเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะตอนนี้มีใครเล่นอยู่บ้างไหม
一年前倒しで。
Dragon raja เนี่ย ขอมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์หน่อย ถ้าเกิดสมมติมันไม่มีคนเล่นแล้วหมีก็จะได้ลาจากกันไปแต่เพียงเท่านี้ เพราะดูที่บอร์ดแล้วก็เหงาเหมือนกันนะบางทีอ่ะ เออ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ